ทำไมเราต้องฝึกดันสะโพกไปด้านหลัง หรือทิ้งก้นไปด้านหลัง ฝึกไปเพื่ออะไร ฝึกไปทำไม แล้วมีเทคนิคในการเล่นหรือการฝึกยังไง คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมโค้ชหนึ่ง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ekkachai ฟิตเนส การฝึกดันสะโพกไปด้านหลัง หรือทิ้งก้นไปด้านหลัง ก็เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากหัวเข่าในการออกแรงนั่นเอง ท่าหลักๆที่ใช้ในการเล่นจะเป็นส่วนก็จะเป็นท่า Barbell Full Squat Barbell Deadlift เพราะท่าเหล่านี้ล้วนแล้วใช้น้ำหนักที่เยอะมากๆในการเล่น เพื่อลดอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นในระยะยาว เรามาฝึกเทคนิคเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บเหล่านี้กันดีกว่าครับ ท่าแรกนะครับ เป็นการฝึกเพื่อนำไปใช้ในการเล่นท่า Barbell Deadlift วิธีการฝึกก็คือ ให้ยืนตัวตรงๆ ล็อกสะบักกดหัวไหล่ลง เกร็งแกนกลางลำตัวนะครับ ปลายเท้ายืนระดับประมาณหัวไหล่ เปิดปลายเท้าเล็กน้อย เสร็จปั๊บ ค่อยลองอีกครั้งนึงครับ นะครับโน้มตัวไปข้างหน้า ทิ้งก้นไปด้านหลัง สะโพกไปด้านหลัง ค่อยๆย่อตัวลง มืออยู่ระดับแถวหน้าแข้ง เสร็จปั๊บเชิดอก อยู่ประมาณนี้นะครับ ขึ้น หายใจออก เข้ามาที่ตัวตรงเหมือนเดิม หลังส่วนล่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นท่าที่ฝึกไว้ใช้สำหรับการเล่น Barbell Deadlift เป็นหลักนะครับ ต่อไปเราจะฝึกท่าที่สองกันครับ เพื่อใช้ในการเล่น Barbell Full Squat นะครับ ก็คือเหมือนกัน หาเก้าอี้หรือหาเบาะนั่งครับ มาลองนั่งเพื่อป้องกันไม่ให้เราตัวหงายหลังนะครับ ก็คือยืนตัวตรงๆ เหมือนเดิม ปลายเท้าอยู่ระดับหัวไหล่นะครับ เปิดปลายเท้าออกไปเล็กน้อย เสร็จปั๊บกดหัวไหล่ลง ล็อกสะบัก เกร็งแกนกลางลำตัว เสร็จปั๊บ ผลักสะโพกไปด้านหลัง ค่อยๆย่อตัวลง ก้นแตะเบาะ ขึ้น ออกแรงหน้าขา หายใจตัวตรง ถ้าใครไม่ถนัดก็ทำมืออย่างนี้นะครับ ชูมือไปข้างหน้า ก้นไปด้านหลัง ผลักสะโพกด้านหลังครับ ย่อตัวลง ก้นแตะเบาะปั๊บ ออกแรงหน้าขาขึ้น ตัวตรง หายใจออก ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นท่าสำหรับไว้ใช้ในการฝึก Barbell Full Squat หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็การฝึกดันสะโพกด้านหลัง หรือทิ้งก้นไปด้านหลังนะครับ ท่าหลักๆที่เขานิยมใช้หรือว่ามีโอกาสบาดเจ็บได้มากที่สุดก็คือท่า Barbell Full Squat กับท่า Barbell Deadlift เพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกทำตามดูนะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจนะครับ และกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม